ดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับ เราก็นำช้างนะครับ สีดอขุนเงินนะครับ มาทัวร์ในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านออกมาดูช้างนะครับ นี่นะครับ มาดูช้างนะครับผม นี่ก็ขุนเงินก็ได้กินอ้อยนะครับ กินอาหารนะครับ ตอนนี้ควานรักก็อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนช้างนะครับผม อยู่ข้างบนสีดอขุนเงินนะครับ เดี๋ยวผมควานรักจะลงไปข้างล่างนะครับ
เพิ่นคือบ่กินหำเพิ่นอิ่มแล้วบ่
คนอิ่มแน่ล่ะครับแม่ ครับ นี่นะครับ ก็อุ้มลูกอุ้มหลานนะครับ มารอดูนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ อ้าวนี่ขุนเงินนะครับ นี่ได้กล้วยนะครับ กล้วยที่ชาวบ้านตัดมาไว้ให้กินนะครับ เขาจะตัดมาเตรียมรอไว้นะครับ นี่ไปแล้วครับ ไป มาคุณมา นี่นะครับ เงินก็เดินไปหา มา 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 นี่ก็มาแล้วนะครับ เดินเล่เลยนะครับ มาพี่ มา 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 มานี่ เร็ว มา มาคุณมา เร็วมา มานี่คุณมาเร็ว ตอนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านครับผม อยู่ในหมู่บ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้คุณเงินเดินนะครับ แล้วก็ไป มา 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 มาเร็ว มา คุณเงินนี่เวลาปล่อยนี่เดินหากินของนะครับ ในหมู่บ้านเลยนะครับ อย่างจะเป็นหญ้านะครับ เป็นเกี่ยวกับมะละกอนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นหญ้าของชาวบ้านนะครับ มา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  มาคุณมา นี่นะครับ ไปกินหญ้านะครับ มา ไปไป มา ก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินนะครับผม ไปแล้วครับ มาขุนเงินมาเร็ว ช้างเรานะครับเวลาเราเอาออกมาทัวร์นะครับเราจะ ไปตามชนบทนะครับตามหมู่บ้านนะครับผม ที่ ห่างไกลนะครับที่ไม่เคยได้เห็นช้างเลยนะครับ ถ้าเราเอาช้างมาแบบนี้ก็เด็กๆก็จะดีใจนะครับทั้งผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าได้เห็นได้ดูนะครับผม มาขุนเงินมาเร็ว ขุนเงินนี่เวลาปล่อยนี่ไม่ค่อยกินหญ้านะครับแต่จะเดินเล่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ มาขุนเงินมา มานี่ มาเร็ว นี่นะครับ หญ้านี่เยอะนะครับ แต่ ไม่กินนะครับขุนเงิน เดินไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ เป็นทีๆไปนะครับ มามามา มาขุนเงินมาเร็ว มา มานี่มานี่ เร็ว มา นี่นะครับ เดินเล่ ตรงนั้นตรงนี้นะครับเดินไม่กินนะครับเลือกนะครับ สงสัยพ่อเลี้ยง ดีนะครับผม สวัสดีจ้าขุนเงินเป็นเด็กดีนะลูก สวัสดี ขุนเงินควานรัก แม่ควานหมันหมานนะขุนเงินครับผม ขอบคุณมากๆครับ รอดบ่ล่ะครับ นี่ก็มีชาวบ้านนะครับ มานะครับมาว่าจะมาลอดท้องช้างนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดนะครับ ขุนเงินจะอึนะครับ รอดบ่ล่ะครับรอดบ่ โอ้ยขุนเงินมาอึทำไมตรงนี้ขุนเงิน กูนคนเต็มอยู่พุ่น กินหญ้านะครับ เต็มที่นะครับคุณเงิน ไปมามามา มาไปกินข้าวกับคุณตาเร็วคุณตาเอาข้าวมาให้เร็ว มาคุณเงินมา มา มาคุณเงินมา มาเร็วต้องใช้เสียงนะครับ คุณเงินไม่ได้นะครับ ต้องใช้เสียงดังๆนะครับ นี่เอา เอาสวัสดีครับก่อนคุณตาเร็ว สวัสดีครับครับสวยๆ ครับดีๆข้าวเหนียวนะครับ เสียงดังๆ มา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 นี่มานี่ มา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  จะเข้าไปในบ้านเขานะครับ มานี่เร็วมา <laughs> ครับ ครับ เอียงก็ตา โอ้ครับ นี่กินหญ้านะครับแล้วก็เล่นนะครับดูเท้านะครับ นี่เหยียบลูกมะพร้าวนะครับ ไปไปคุณไป เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ขึ้นหลังนะครับ แล้วไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผม กินเครือนะครับคุณเงิน มา มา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  มาลูกมา มาเร็ว มา มา เอา เอา เวลาขึ้นข้างบนก็ จะสั่นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ ควานจริงนะครับ กำลัง จำหน่ายสินค้านะครับให้กับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับนู่นนะครับ นี่ก็ เดินไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็พักแล้วนะครับ ประมาณสักสิบโมงนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ ของที่เรามานะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเรียกชาวบ้านนะครับมา อาลอดท้องช้างนะครับผม อาลูกน้อยหลานน้อยลอดท้องช้างเด้อครับ ลูกน้อยๆหลานน้อยๆนะครับผม แถวนี้นะครับเขาจะพูดภาษาภูไทยนะครับผม เป็นภูไทยนะครับ นู่นนะครับที่เห็นปั่นจักรยาน เข็นจักรยานอยู่เป็นควานหญิงนะครับ ก็จะมี เอฟ ซี นะครับ ในหมู่บ้านนะครับออกมาเตรียม เอาข้าวเอากล้วยเอาอ้อยนะครับ เอาอาหารให้กับช้างนะครับแล้วก็พาลูกพาหลานมาดูช้างนะครับเพราะว่า ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะได้เห็นช้างนะครับผม ครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ฝากเข้าไปติดตามช่องสีดอขุนเงินและช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ